ยอมลำบาก ไม่รักษาตัวเพื่อให้ลูกได้เรียน ล่าสุด เฮียหมู หลังไม่สบายหนัก หมอบอกอยู่ได้เต็มที่ สี่ เดือน เป็นนักแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะที่หลายๆคนจดจำในบทของเฮียหมู หรือสมเจต พยัฆโส จากซิทคอมชื่อดังเมื่อสิบกว่าปีก่อน แต่ในความรุ่งเรืองก็มีเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าเฮียหมูนั้นไม่มีเงินเก็บเลย จนถึงวันที่ตรวจเจอว่าลิ้นหัวใจรั่ว เจ้าตัวถึงกับบอกภรรยาว่าจะยอมตายเพราะอยากเก็บเงินให้ลูกได้เรียน เฮียหมูได้ตอบว่าตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรหรอก เพราะว่าเราเล่นตลกไปแล้วก็มาช่วงมาถ่ายละครก็ยังว่านะ เราคนบ้านนอกเพิ่งเข้ามาอยู่กรุงเทพ บ้านเช่าเข้าซื้อ รถก็ต้องเช่า ไหนรายจ่ายลูกเต้าอีก ใช้ไม่ได้เก็บ เฮียหมูเผยว่าไม่ได้เก็บ ก็ได้มาก็ใช้ไปวนไป ลูกก็เยอะเมียก็แยะ วุ่นวายไปหมด เมียเยอะด้วย ถามว่ามีลูกกี่คนเมียกี่คน เฮียหมูได้ตอบว่าเมียคนเดียวจ้า มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย เฮียหมูไม่สบายหนักต้องเข้าไปผ่าตัดลิ้นหัวใจ ตอนนั้นเกิดวิกฤตในชีวิตขนาดไหน เฮียหมูได้ตอบว่า โอ้โห คิดดู ถ้าเป็นดาราคนอื่นเขามีเงินเก็บกันเยอะแยะใช่ไหม เราก็ได้มาใช้ไป ลูกเรียนมั่งอะไรมั่ง จริงๆตอนนั้นที่ไม่มี เมื่อถามว่าเงินเก็บเนี่ย เพราะเราใช้จำเป็นหรือใช้ฟุ่มเฟือย เฮียหมูได้ตอบว่า ก็ใช้อย่างซื้อ อย่างไม่มีบ้านเช่าใช่ไหมล่ะ อยากได้ตู้เย็นก็ซื้อตู้เย็น ทีวีอะไร ก็ใช้ใช้ไปวันๆ ผ่อนรถผ่อนอะไรไป แล้วมาอยู่ๆมาเล่นละครเวที ละครเวทีมันเหนื่อยไหมล่ะ มันต้องวอร์มใช่ไหม ถ้าช่วงศุกร์เสาร์เนี่ย เล่นสองรอบ พอเล่นไปปั๊บเนี่ย พอหมดฉากปั๊บ ต้องมีเด็กวิ่งถือถังออกซิเจนมาเลย มารอข้างหลังเลย ไปนั่งแอบหายใจ เดี๋ยวฉากต่อไปจะถึงอีกแล้วหายใจหายใจ ฉากต่อไปมาอีกแล้วโดดเข้าไปอีก เลิกแล้วคนอื่นเขาขึ้นห้องนอนนะ นี่นอนตรงบันไดข้างเวทีให้เลย แปลว่าเรามาก่อนหน้านั้นแล้วเปล่า เฮียหมูบอกว่าเราไม่รู้ ไม่เคยตรวจไม่เคยอะไร เป็นคนที่ไม่ชอบเข้าไปเช็คไปอะไร พอเล่นละครเวทีเสร็จปั๊บ มันเหนื่อยมากเลย บอกแฟน แม่ พ่อเหนื่อยจังเลยอะ ตรวจไหม ก็เลยไปตรวจ ไปตรวจปั๊บหมอบอก คุณลิ้นหัวใจรั่วรูใหญ่แล้วนะ ถ้ารั่วรูเล็กๆไม่เป็นอะไร เพราะว่านิ้วเราไม่เป็นสีนี้นะ ออกเขียวๆแล้วนะ เพราะว่ามันรั่วไง ออกซิเจนมันรั่ว หมอเขาก็บอกว่าคุณจะอยู่ก็ได้นะ แต่ผมไม่รับประกันว่าคุณจะได้กี่เดือน เต็มที่เลยคงไม่เกินสี่เดือน คุณต้องไปแน่ แรงมาก แล้วก็นิ้วเริ่มดำหมดแล้ว ตามนิ้วเนี่ยเริ่มดำหมดแล้ว ก็ปรึกษาแฟนเอาไงดี แฟนบอก แล้วลูกเต้าก็หลายคน เราต้องส่งเสียรถลาอีกยังไง ถ้าเราไปผ่าเอาเงินที่ไหน ไม่ใช่น้อยๆนะแม่เงินผ่าหัวใจ เห็นเขาบอกกันว่าไม่รู้กี่แสน ทำไงดี แม่ เอางี้ เก็บเงินไว้ให้ลูกเรียนเถอะ แล้วตอนนี้ก็สุขภาพกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เฮียหมูตอบว่า ใช่ ตอนผ่าเขาเล่าให้ฟังแบบอย่างนี้นะ เจ็ดชั่วโมง เนี่ยหัวใจทุกวันนี้ ขึ้นเครื่องเช็คมันจะดังติ๊ดติ๊ด เขาบอกพกไรมาเปล่า หรือเองเลยไอ้หนูอยู่ในนี้หมดแล้ว ลวดที่เขาพันไว้ไง เฮียหมูรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงที่งานเยอะแล้วเงินผ่านมือเยอะ เราไม่ได้วางแผนครอบครัวหรือว่าเราไม่ได้วางแผนการใช้ชีวิตไหม มองย้อนกลับไปแล้วเรารู้สึกผิดพลาดยังไงไหม คือเราอะไม่ได้เก็บใช่ไหม ได้มาใช้ไป แล้วลูกคนนั้นเรียน แฟนท้องออกคนนี้มา ก็มาอยู่กรุงเทพบ้านเช่าเข้าซื้อ